สวัสดีครับน้องแพร
สวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่านะครับผู้กล้าหาญของเรา นะครับน้องแพรอยู่แถวไหนครับ
อยู่ซอยเขาน้อยค่ะ
น้องแพรอยู่ซอยเขาน้อยใช่ไหม น้องแพรส่วนตัวแล้วเนี่ยครับพี่เบนซ์ถามก่อนเลยว่า มีความเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับ พลังงานหลังความตายเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยใช่ไหมเสียงพี่เบนซ์เบามากเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อืมนะครับแต่เสียงน้องแพรดังเลยตอนนี้นะครับ แล้วที่จะมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของตัวเองเลยปะ
ค่ะประสบการณ์จริงเจอด้วยตัวเอง
อืมเป็นยังไงครับไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
ที่ไหนเมื่อไหร่กี่โมงเชิญครับ
ค่ะก็คือเรื่องนี้ก็คือพี่เบนเคยได้ยินไหมคะที่ว่า ตึกจอมเทียนนะคะที่ไฟไหม้อะค่ะ
โอเคแต่เราจะไม่พูดถึงชื่อโรงแรมเขานะ โอเค
แต่ค่ะก็คือว่า
อ่าจะไม่เอ่ยชื่อเลยนะ ก็พูดไว้แค่นี้พอเข้าใจปะ
ค่ะค่ะ
นะครับ อ่ะว่าไงว่าไงอ่าตึกไฟไหม้
ค่ะ ก็คือว่า น้าหนูอะค่ะเขาเคยเป็นอาสา
อืม
พวกอาสาเก็บศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับมูลนิธิ
แล้วพอดีเกิดไฟไหม้เขาก็ไปช่วย
ครับ อืม อืม
เก็บศพที่คนที่ตายอะค่ะคนที่ถูกไฟครอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วพอตกดึกเขาก็กลับบ้าน กลับมานอนบ้านแล้วทีนี้เขาตามมาค่ะ คนที่ตายไปแล้วอะค่ะตามมาตามมาที่บ้าน
อืม โอ้โห
ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้อะไรอะค่ะตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยประมาณแปดขวบนะคิดว่าแปดขวบประมาณนั้นอะ
อืม อืมครับ
ก็อยู่ในห้องอะค่ะก็กำลังจะนอน กำลังจะนอนพอปิดไฟเสร็จก็
อืม
นอนแล้วใช่ไหมคะก็คือว่าหันหนูกำลังจะเอื้อมไปหยิบ หยิบ ของอยู่บนหัวเตียงอะค่ะ
อืมอืมครับ
ก็หันไปเห็น เด็กผู้ชายอะค่ะแบบตัวแบบไหม้เกรียมเลยอะ
โอ้
มานอนข้างๆหนูอะ
เห็นเป็นเด็ก
ค่ะมานอนค่ะแบบถูกไฟไหม้แบบไงมันตัวดำมากเลยดำแบบ
อ๋ออ๋อ
แบบโดนไฟไหม้อะเขามาอยู่
คือ อืม
ข้างๆหนูเลยอะก็มาอยู่ข้างๆเลยหนูตกใจมากหนูก็เลยรีบห่มโปงอะค่ะ รีบห่มผ้าห่มผ้าแล้วทีนี้หนู ไม่รู้ว่าตาลายหรือเปล่านะคะพอเปิดออกมามันเห็นหัวกะโหลกอะ
อืม โอ้
มาลอย ลอยลอยอยู่ข้างหน้าค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็หันไปดูเด็กเด็กคนที่อยู่ข้างๆอีกทีก็ไม่มีแล้วอะ
อืม แล้วตอนนั้นเนี่ยตกใจมากไหม
ตกใจมากอะมันอยู่ข้างๆเลยอะพี่ อยู่ข้างๆหนูเลยอะ
คือ เห็นชัดเจนเลย
ค่ะชัดเจนเลยชัดเจนเลย
มีมีกลิ่นไหมมีกลิ่นด้วยไหม
มีค่ะ
มีกลิ่นด้วย
ค่ะ
กลิ่นเป็นยังไงครับ
มันคล้ายกลิ่นมันคล้ายๆทะเลเผาอะพี่ มันคล้ายๆอะนะ มันฉุนๆอะฉุนมากด้วย
อืม
ค่ะก็เจอหันไปอีกทีก็อยู่ข้างๆอะแบบหนูหนูค้างเลยอะอยู่ข้างๆแล้วหนูค้าง
อืม
ตะโกนเรียกใครก็ไม่ได้มันพูดไม่ออกอะ
อืมคือตอนนั้นเนี่ย
คือว่ากำลังจะนอนเนี่ยคะกำลังแบบไม่งัวเงียไม่ง่วงไม่อะไรนะ
ยังยังไม่หลับ ยังไม่หลับเลยใช่ไหม
ยังเลยค่ะ
โอ้ย อ่าฮะ
เพิ่งดูทีวีเสร็จแล้วผมก็เข้านอนแล้วก็เอื้อมไปหยิบของบนหัวเตียงค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเจอพอดีเลยอะ
โอ้ กี่โมงครับ
แล้วก็ร้อง
อือฮึ
ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มนะ
โอ้โหไม่ดึกเท่าไหร่นะ เออสี่ทุ่มเองอ่ะ
ค่ะ
อ่าครับ
ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่หนูก็ยังไม่ง่วงเลยอะหนูแบบจำติดตามมาตลอดเลย
อืม บ้านที่น้องแพรนอนอยู่กับสถานที่ไฟไหม้เนี่ยห่างกันเยอะไหมบ้านน้องแพรอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นอยู่บ้านเก่าอะค่ะเป็นบ้านเก่า
ที่ไหนครับ
ที่ตรง ซอยซอยบัวขาวอะค่ะ
อ๋อซอยบัวขาว
ค่ะ
แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยคือคุณอาใช่ไหมเมื่อกี้บอกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เป็นมูลนิธิหน่วยกู้ภัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปช่วยเก็บผู้เสียชีวิตจากอาคารไฟไหม้
ค่ะ
แล้วก็กลับไปบ้านก็มาด้วย
ค่ะ
มาให้น้องแพรเนี่ยเห็น
ค่ะ
อื
ก็หนู
ม
พอเช้ามาหนูก็ลองบอกแม่ค่ะกับเหตุการณ์ที่เจอ
อืม
เขาก็บอกสงสัยเขาคงตามมาด้วยอะค่ะ
เหรอคุณอาเนี่ยขับรถมูลนิธิเลยป่ะมาจอดที่บ้านเลยป่ะ
เป็นรถมอไซค์ค่ะ พอดีมันคือว่าตอนที่ไปเก็บศพเนี่ยเอารถมูลนิธิไปแต่ขากลับอะค่ะ
อืม อืม
เขาเอารถมอไซค์กลับมา
คือกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามาเนี่ยจะต้องมากับคุณอาด้วยวิธีไหน ใช่ไหมคือคุณอาขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
อืมแหมก็น่าคิดนะครับเนี่ย และระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ค่ะไม่ใช่ใกล้ๆอะ
จากจอมเทียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาที่ ซอยบัวขาว
บัวขาว
อืม คือก็ไม่รู้ว่าเขามาด้วยวิธีไหนเนี่ยแต่น้องแพรเนี่ยได้เห็น
เห็นแบบใกล้ๆกันเลยถ้าเห็นห่างๆหนูก็ไม่ค่อยคิดอะไรแต่นี่มานอนใกล้ๆหนูเลยอะ
อื ม เด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
นอนข้างๆเลยอะค่ะ
เด็กคนนั้นเนี่ยถ้าให้น้องแพร ดูอายุเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หนูว่า หนูว่าน่าจะมาประมาณสัก หกขวบนะห้าขวบหกขวบ้อะค่ะ
โอ ก็ยังเด็กกว่าน้องแพรซึ่งตอนนั้นน้องแพรเนี่ยแปดขวบ
ค่ะเด็กกว่าหนู ค่ะ
อืมอืมอืม เป็นไงขนลุกเลยไหมตอนนั้น
มานอนข้างๆหนูหนูก็
อืม
ค้างเลยอะ
โอ้ คือแข็งเลยทั้งตัวเลยรู้สึกไม่
ไม่รู้สึกพูดก็พูดไม่ออกอะค่ะ
ขยับเขยื้อนไม่ได้ อื ม
ค้างอยู่นานแล้วก็หนูก็รีบเอาผ้าห่มห่มเลยกลัวมากตัวสั่นเลย
อืมอืมอืม
ตัวสั่นแล้วเหงื่อออกทั้งตัวเลยอะ
อืมอืม ก็เป็นเรื่องราวที่คือเป็นไฟไหม้ที่ข่าวใหญ่มาก แล้วก็มีคนเสียชีวิตก็เยอะนะ
ค่ะใหญ่มาก ค่ะ
นะครับ เจอเพียงวันเดียวเท่านั้น คืนเดียว
ค่ะ
แล้วไปบอกคุณแม่แล้วคุณแม่พาไปทำบุญไหม
พาไปค่ะพาไปทำบุญอยู่
อืม แล้วก็ได้อุทิศส่วนกุศลไปให้น้องๆเขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วต่อวันต่อมาก็ไม่มีเลย
ก็ไม่มีอะค่ะ
อืม